แนวทางการไหว้พระราหู ขอเงินทองโชคลาภและพลิกดวงชะตาให้กลับร้ายกลายเป็นดี สวัสดีครับผมอาจารย์เป้สำนักปู่ฤๅษีร้อยแปดครับในคลิปนี้นะฮะเรากลับมาคุยกันในเรื่องของการไหว้พระราหูเพื่อขอโชคลาภและขอให้ท่านช่วยพลิกดวงชะตาของเรานะฮะให้กลับร้ายกลายเป็นดีเรื่องวุ่นวายทั้งหลายก็จะได้หมดไปสักทีนะฮะก็เนื่องในวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้นะที่จะถึงนี้เนี่ยเป็นวันที่พระราหูเนี่ยท่านย้ายออกจากราศีพฤษภนะฮะเข้าสู่ราศีเมษเป็นเวลา สิบแปด เดือนด้วยกันนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งราศีนะฮะที่จะได้รับผลกระทบไปด้วยนะก็คือราศีตุลนั่นเองครับ ต่อมาฮะในเรื่องของการไหว้พระราหูเนี่ยมันจะมีอยู่สองอย่างด้วยกันนะฮะ อย่างที่หนึ่งเนี่ยก็คือการไหว้ด้วยเครื่องบูชาแปดอย่างครับกับอีกอย่างหนึ่งสิบสองอย่างนะฮะทำไมถึงต้องไหว้แปดอย่างสิบสองอย่างนะฮะก็เพราะว่าเลขแปดนะฮะก็คือพระราหูนั่นเองนะครับแล้วก็แปดอย่างเนี่ยแปดเนี่ยก็คือ infinity infinity แล้วก็ในในทางของสายจีนเนี่ยทางชนชาติจีนก็เลขแปดเนี่ยก็คือเรื่องของโชคลาภเงินทองด้วยครับ แล้วก็สิบสองอย่างนะฮะสิบสองนี่ก็คือเป็นกำลังของพระราหูนั่นเองเลขสิบสองนะฮะ ต่อมาฮะเราจะมาเข้าถึงในเรื่องของเครื่องเส้นไหว้นะฮะว่ามีอะไรกันบ้างในวันนี้ผมนำในเรื่องของความหมายของเครื่องเส้นไหว้มาบอกด้วยกันแปดอย่างนะฮะ ในลำดับที่หนึ่งเนี่ยก็คือไก่ดำ ไก่ดำเนี่ยนะฮะ สามารถใช้ซุปไก่ทดแทนได้นะสำหรับคนที่ หาไก่ดำไม่ได้นะความหมายของไก่ดำนะฮะเมื่อเราไหว้เนี่ยสิ่งที่เราจะได้ก็คือความขยันขันแข็งนั่นเองครับ ลำดับที่สองก็คือองุ่นดำองุ่นดำเนี่ยก็คือความเจริญงอกงามของธุรกิจกิจการงานต่างๆนะฮะการค้าขายต่างๆจะมีความเจริญงอกงามครับ สำหรับลำดับที่สามนะฮะก็คือเฉาก๊วยเฉาก๊วยคือสตินะฮะสติปัญญาความเขาเรียกว่า ความสุขุมนะฮะความเยือกเย็นนะฮะความความมีสติในการแก้ปัญหาต่างๆ ต่อมาในเรื่องของต่อมาลำดับที่สี่ก็คือถั่วดำครับถั่วดำเนี่ยก็คือความเจริญก้าวหน้าของเรานั่นเองนะฮะช่วยในเรื่องของความเจริญก้าวหน้า ลำดับที่ห้านะฮะก็คือกาแฟดำ กาแฟดำเนี่ยจะช่วยส่งเสริมในเรื่องของความ สมหวังนะฮะการคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็จะสมหวังทุกประการต่อมาลำดับที่หกก็คือไข่เยี่ยวม้าฮะไข่เยี่ยวม้าจะส่งผลในเรื่องของการพูดการเจรจาการสื่อสารต่างๆครับจะช่วยเราในเรื่องนี้นะลำดับที่เจ็ดคือขนมเปียกปูนขนมเปียกปูนเนี่ยก็คือชื่อมันคือปูนปูนใช่ไหมฮะการเพิ่มพูนการพูนบำเหน็จการได้รับรางวัลการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั่นเองฮะ ส่วนในลำดับที่แปดก็คือข้าวเหนียวดำครับข้าวเหนียวดำจะช่วยในเรื่องของเงินทองโชคลาภนะฮะความมั่งคั่งมั่นคงของเงินทองโชคลาภนั่นเองครับ ต่อมาฮะสำหรับคนที่ บางอย่างหากันไม่ได้นอกจากไก่ดำนะฮะก็สามารถใช้ขนมหรือของอะไรก็ได้ที่เป็นดำๆสาหร่ายขนมนะฮะหรือน้ำอัดลมก็ได้ที่เป็นสีดำอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วครับ พออ่าเราจบกันเรื่องนี้แล้วก็จะต่อมาจะมาพูดถึงเรื่องของการตั้งของเซ่นไหว้นะฮะ วิธีการตั้งของเซ่นไหว้นะก็คือตั้งโต๊ะกลางแจ้งนะฮะปูด้วยผ้าขาวนะฮะแล้วก็ สามารถอดอกไม้เนี่ยให้ใช้เป็นดอกกล้วยไม้นะฮะสีม่วงก็ได้เพื่อใช้แทนดอกไม้สีดำนะฮะแล้วก็นำเครื่องเซ่นไหว้ออกมาตั้งที่โต๊ะแปดอย่างหรือสิบสองอย่างก็ได้ตามสะดวกเลยนะฮะในเรื่องของทิศนะฮะให้ตั้งโต๊ะนะฮะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับลองเปิดเข็มทิศดูนะฮะว่าทิศตะวันตกเฉียงเหนืออยู่ทางไหนแล้วก็หันโต๊ะไปทางนั้นนะฮะแล้วก็ธูปนะฮะที่เราจะใช้ไหว้ก็คือธูปดำจำนวนแปดดอกก็ได้นะฮะสิบสองดอกก็ได้หรือสิบหกดอกก็ได้ครับ อ่า จากนั้นนะฮะเราจะมาต่อกันในเรื่องของคาถาครับ คาถาเนี่ยผมนำมาให้สองบทด้วยกันนะฮะบทสั้นและบทยาวนะ บทสั้นเนี่ยให้ใช้คะพุทธปันทูธรรมวะคะ อ่าท่องสิบสองจบนะฮะแล้วก็บทยาวเนี่ยก็คือให้ใช้บทกินนุฮะบทกินนุคือบทบูชาพระราหูนะฮะ ก็เวลาสามารถค้นหาได้ใน Google นะฮะเวลาค้นหาก็ให้พิมพ์กินนุสตระมาโน อันนี้ก็ได้นี่คือเป็นบทขึ้นต้นของบทบูชาพระราหูนะฮะลองค้นหากันดูฮะ แล้วแต่สะดวกอยากจะใช้บทไหนก็ได้บทสั้นก็ได้บทยาวก็ได้ครับ ต่อมาฮะ เรื่องของฤกษ์ยามนะฮะที่ผมได้คำนวณมาให้แล้วนะฮะฤกษ์ยามที่ดีในการไหว้พระราหูในวันที่สามสิบนะฮะก็คือช่วงเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ นะฮะไปจนถึง ช่วงเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ นะฮะก็คือหกโมงครึ่งจนถึงหนึ่งทุ่มครึ่งนั่นเองครับ แล้วก็ช่วงเวลาที่สองนะฮะอีกช่วงเวลาหนึ่งที่สามารถไหว้ได้ดีนะฮะก็คือช่วงเวลาสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งนะฮะคือ ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบจุดสามศูนย์ นครับ แล้วก็ ถ้าท่านใดนะฮะเกิดไม่สะดวกในสองช่วงเวลานี้ก็สามารถใช้เวลาไหนก็ได้ที่ท่านสะดวกนะฮะถือว่าใช้เขาเรียกว่าใช้ยามสะดวกใช้ฤกษ์สะดวกอันนั้นก็ได้ครับไม่มีปัญหา แล้วก็ต่อมานะฮะจะเป็นเรื่องของคนที่ไม่สะดวกนะฮะในการไหว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทุนทรัพย์หรือสถานที่ก็แล้วแต่นะฮะผมมีวิธีง่ายๆนะฮะในการบูชาพระราหูนะฮะ ก็คือ การที่ เราจะบูชาพระราหูเนี่ยก็ให้นะฮะท่องคาถาบทไหนก็ได้สองบทที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้เนี่ยบทสั้นหรือบทยาวก็ได้นะฮะให้ท่องก่อนนอน วันพุธทุกๆวันพุธกลางคืนครับเพื่อเป็นการบูชาพระราหูฮะก็ บูชาแล้วก็อย่างที่บอกนะพระราหูก็จะได้ประทานความเป็นมงคลนะฮะประทานเรื่องของโชคลาภเงินทองแล้วก็ ท่านจะได้ช่วยพลิกดวงชะตาของเรานะฮะให้กลับร้ายกลายเป็นดีนะฮะเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วนะฮะนอกจาก พระราหูเนี่ยจะเป็นเทพเจ้าแห่งทรัพย์นะฮะเทพเจ้าแห่งเงินทองแล้วนะพระราหูก็ยังเป็นเทพเจ้าในเรื่องของการ ให้บาปเคราะห์อีกด้วยนะฮะจึงจะส่งผล ร้ายได้ด้วยและดีได้ด้วยฉะนั้นเราควรจะบูชาพระราหูเอาไว้นะฮะท่านจะได้รู้ว่าเราเนี่ยเป็นคนที่เป็นสาวกของท่านเป็นคนที่รักท่านบูชาท่านนะฮะท่านจะได้ไม่ประทานไม่เขาเรียกว่า ไม่ประทานสิ่งที่ไม่ดีให้กับเรานั่นเองครับ วิธีขอพรนะฮะ ก็ง่ายๆฮะอ๋ออีกอีกนิดนึงนี่ผมขอเสริมให้ในเรื่องของการบูชาไหว้พระราหูนะฮะก่อนที่เราจะท่องคาถาที่ผมให้ไปสองบทเนี่ยก็อย่าลืมนะฮะทุกครั้งทุกคลิปเนี่ยผมจะบอกนะฮะว่าถ้าเกี่ยวกับเรื่องของคาถาผมก็จะบอกทุกท่านนะฮะให้ท่องนะโมสามจบก่อนนะฮะเสร็จแล้วก็ ให้ต่อด้วยศีลห้านะฮะก็คือปาณาติปาตานั่นเองฮะไปจนถึงสุราเมรยะเลยนะฮะจากนั้นก็ต่อด้วยคาถาบูชาพระราหูหลังจากที่เราท่องจบแล้วนะฮะเราก็ขอพรจากท่านได้เลยนะแล้วก็วิธีการขอเนี่ยเราก็พูดไปเลยครับ เหมือนกับเราพูดกับผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะเราเป็นเด็กอ้อนผู้ใหญ่นะฮะเราอยากจะขออะไรเราก็อ้อนท่าน นะฮะบอกท่านไปพูดไปไม่ต้องใช้ภาษาศัพท์ทางการหรืออะไรที่มันยุ่งยากฮะสามารถพูดไปได้เลยอย่างจะสมมุติว่าจะบอกว่า ขอคุณพระราหูเนี่ยโปรดจงช่วยนะให้พลิกดวงชะตาของผมเนี่ยหรือของของหนูเนี่ยให้กลับจากร้ายนะให้กลายเป็นดีสักทีนะให้หมดเคราะห์หมดโศกนะให้หนูเนี่ยมีเงินทองเงินทองหลั่งไหลมาเทมาทำกิจการงานใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะให้มีความร่ำรวยเนี่ยครับแค่นี้เองง่ายๆครับในการไหว้พระราหูครับ สุดท้ายนี้นะฮะถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะฮะมีประโยชน์ก็ฝากทุกท่านนะฮะกดใจกดไลค์นะฮะกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะฮะผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆนะฮะที่จะมาเผยแพร่ความรู้อย่างนี้ให้กับทุกท่านอีกครับ ส่วนท่านใดนะฮะที่มีข้อสงสัยเรื่องใดประการใดนะฮะสามารถคอมเมนต์มาถามผมกันได้ครับเดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามให้นะครับ